โอ้ ทางเข้าเป็นทางลูกรังนะครับนิดนึงประมาณกิโลกว่าๆเนี่ยผ่านสวนยาง ยางยางพารา ไปดิ้นรนดิ้นรนดิ้นรน จะมีป้ายบอกอยู่นะครับ ว่าทางเข้าสวนเภตราต้องต้องสังเกตนิดนึงนะครับ ไม่งั้นหลงนะฮะ นี่สวนยางเข้ามา สวัสดีครับ คลิปนี้พามาเที่ยวสวนดอกกระเจียวนะครับ อยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับฉะเชิงเทราก็มีดอกกระเจียวให้ดูด้วยนะครับ เนี่ยครับมาถึงนะครับวันนี้เนี่ยครับ สวนเภตรานะครับ สวนเภตรา อยู่ฉะเชิงเทรานะครับ ตรงนี้ก็กำลังเป็นที่ นิยมนะครับใน TikTok ใน Facebook นะครับผมมาวันธรรมดานะครับ เห็นเขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยหรือวันหยุดเนี่ยคนคนค่อนข้างเยอะนะครับ บริเวณแถวนี้นะครับนี่ครับเขามีการเพาะพันธุ์อยู่เรื่อยๆนะครับ ที่สวนเภทาแห่งนี้นะครับ เห็นเจ้าที่เขาบอกว่าพันธุ์พวกนี้มัน มันคนละสายพันธุ์กับทาง ชัยภูมินะครับ มันจะเป็นออกพันธุ์ผสมแล้วนะฮะนี่ฮะจะเห็นว่าเขามี การเพาะพันธุ์อยู่ นี่หง สลัดนะครับเป็นหงเหินพันธุ์พระราชทานนะครับ ก็ อยู่นี่เขากำลังเพาะอยู่นะครับช่วงนี้นะครับก็เห็นมีเยอะนะครับนี่ ไปไปดูภายในสวนกันนะครับนี่ฮะ สวนเภทานะครับอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับตำบลลาดกระทิง โอ้ ดอกใหญ่มากนะนี่ฮะ เป็นกระเจียวพันธุ์อะไรไม่ทราบเดี๋ยวต้องมีป้ายชื่อบอกหรือเปล่านะครับ นี่ครับ อือหือ ต้นใหญ่ใบใหญ่นะฮะดอกใหญ่ด้วยนะครับ เยอะมากฮะตรงเนี้ย วันธรรมดากลางวันนี่ครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับก็มีร่มไม้ค่อนข้างจะเยอะนะครับต้นไม้พวกนี้นะครับ เป็นไงเป็นง่าย
ตาเลือก
<laughs> เดี๋ยว ถ่ายรูปกันนะ ก็สวยงามมากนะฮะ โอ้ทางนู้นค่อนข้างเยอะนะมีดอกไม้มีพันธุ์ค่อนข้างมากมายทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูนะครับ สวนเภตรา นะครับที่ตำบลลาดกระทิงนะครับอำเภอสนามไซเขตมั้งครับตรงนี้นะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็มี ดอกกระเจียวให้เที่ยวชมนะครับ ไม่ต้องไปไกลถึงชัยภูมินะครับแต่แต่ที่นี่มันจะเสียอย่างหนึ่งคือ ในเรื่องของสภาพอากาศนะครับคงจะไม่เหมือนทางชัยภูมิเพราะนั้นเขาอยู่ในอุทยานแห่งชาตินะครับ โอ้ สวยงามมากนะฮะนี่ฮะ เข้าชมฟรีนะครับเข้าชมฟรี ว้าว นี่คืออะไรหน่อมันเหรอ ใช่ไหม น่าจะใช่ สายพันธุ์ที่นี่นะครับเขาบอกว่ามันมันคนละสายพันธุ์กับทางชัยภูมิใช่ไหมเมื่อกี้ที่เขาพูด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะที่นี่จะเป็นกระเจียว
อันนี้ดอกใหญ่
ดอกดอกใหญ่ดอกดอกใหญ่มากนะฮะนี่ฮะด้านด้านด้านหลังนี่จะเห็นนะครับเนี่ย ดอกค่อนข้างใหญ่นะครับ อยู่แค่ฉะเชิงเทรานี่เองนะครับไม่ไกลนะครับก็เดินทางจากกรุงเทพมาก็ใช้ระยะเวลาไม่ไม่มากนะครับ ฉะเชิงเทราก็มีทุ่งดอกกระเจียวให้ดูนะ ดอกดอกชมพูดอกชมพู ดอกชมพู ดอกกระเจียว ดอกใหญ่มาก ถ้ากินกับน้ำพริกเนี่ยกินได้ไหมพันธุ์พวกนี้น่าจะกินได้นะ เอาไปลวกจิ้มนะครับน้ำพริกคงจะอร่อยดอกเดียวคงจะอิ่ม <sighs> บริเวณนี้เป็น สีแดงเข้มนะครับ ดอกอวบอ้วนนะครับ เนี่ย ข้างล่างจะเป็นสีอมส้มข้างบนจะเป็นสีชมพูนะ ดอกใหญ่จริงๆ เขาบอกเป็นสายพันธุ์ครับเป็นสายพันธุ์คนละสายพันธุ์กับที่เขาปลูกที่ ที่อุทยานแห่งชาติที่ชัยภูมินะครับ นี่คือพูดเอ่อพืชนะครับพืชตระกูล ขิงข่านะครับเป็นพวกพืชหัวนะครับ ฮะ
ผ่านบ่อยตรงเนี้ยแต่มันเขาไม่ยังไม่ได้ปลูกแบบนี้ไง
เหรอ
เขายังไม่ทำแบบนี้ขึ้นมา
ไปไปดูกันนะ
จ้า
สนามไอ้อะไรนะไอ้ดอกกระเจียวนะครับไม่ต้องไปถึงชัยภูมินะครับที่ฉะเชิงเทราก็มีให้ชม
จะกินได้ไหมดอกกระเจียวปลูกเลย
ผมว่าน่าจะกินได้นะ แต่แต่เออ
ได้แต่เพราะเขามาปลูกมันน่าจะได้
เออใช่ใช่เห็นเขาไปต้มกินกับน้ำพริกกันอยู่
ใช่หนูเนี่ยคนอีสานแท้เลยเนี่ยไปเก็บเอาตามป่าที่บ้านเกิด
อ่า พันธุ์แบบนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
มีสีม่วงสีขาว
ถ้ามาถ้าใครมาช่วงกลางวันนะครับหมวกนะครับหมวกหรือร่มนะครับ ควรติดตัวมานะฮะ เพราะว่า สวนเนี่ยอยู่ลานกลางแจ้งนะครับวันที่ผมมาเนี่ยคือช่วงนี้ประมาณสัก บ่ายโมงกว่าๆนะครับ แดดจัดแดดเปรี้ยงเลยนะครับโทนออกดอกสีขาวนะครับ ตรงส่วนนี้ส่วนนี้ เพิ่งจะบานนะครับเนี่ยเพิ่งจะบานยังยัง ดอกยังไม่ออกสีก็คาดว่าน่าจะเป็นสี สีชมพูนะครับเนี่ยฮะ แต่ตอนนี้คือดอกเขายังไม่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 แก่ไม่ไม่จัดนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับที่นี่เขาปลูกกันนะฮะ ตรง ตรงทางด้านโน้นนะตรงทางด้านโน้นเป็นเป็นสีขาวนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือยังเป็น เพิ่งจะบานนะครับเนี่ยยังยังยังไม่แก่เท่าไหร่ผมว่า ถ้าแก่แล้วน่าจะเป็นสีชมพูนะครับเพราะว่าดูจาก ลักษณะของ ของโทนโทนดอกแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่แค่สองสีนี้นะครับก็คือสีขาวกับสีชมพูนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ดูแล้วสวยงามนะครับนู่นแปลงแปลงข้างหน้านู้นนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูกันนะครับ สวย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 งามมากนะครับ ทุ่งดอกกระเจียวที่ฉะเชิงเทรานะครับ ข้ามมาแปลงนี้ ตรงระหว่างร่องของแปลงนี้ก็สามารถเดินได้นะครับแต่ระวังนิดหนึ่งในเรื่อง ที่จะไปเหยียบไปเหยียบต้นของเขานะฮะ นี่ฮะนี่คือดอกอ่อนๆอยู่นะถ้าแก่หน่อยก็สีมันก็จะเข้มขึ้นมานะครับ สวยงามนะครับ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับสวนเภทาที่ฉะเชิงเทรานะครับ ย้ำนะครับในเพจของสวนเภทาเองเขาบอกว่า จะเปิดให้ชมนี่จนถึงวันที่สิบสี่สิงหาคมนะครับ ก็คือเลยวันแม่มานิดนึงนะครับ วันแม่วันที่สิบสองนะครับแต่ที่ที่เขาจะเปิดให้ชมถึงสิบสี่ครับสิบสี่สิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ใครที่ยังไม่ได้มาก็รีบมาซะนะครับ คงจะเป็นเรื่องของอายุของดอกกระเจียวด้วยนะฮะ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่า ตั้งแต่เขาเริ่มบานมาเนี่ยเขาจะอยู่ได้กี่วันนะครับ แต่ทาง เพจของทางสวนเขานะครับก็คือสวนเภทานี่เขาบอกว่า จะเปิดให้ชมในจนถึงวันที่สิบสี่สิงหาคมนะครับ ก็คืออีกไม่กี่วันนะครับอีกไม่กี่วันนี้เองนะครับ ตอนที่ผมถ่ายนี่ก็คือ ต้นเดือนแล้วนะครับต้นเดือนสิงหาแล้วนะครับ ก็เหลืออีกสิบกว่าวันเท่านั้นเองนะครับก็คือ สวนเขาก็จะไม่ ไม่อนุญาตให้เข้าชมแล้วนะครับจะเป็นเรื่องของการ การหมดอายุของตัวดอกเองหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่าฝั่งนี้เป็นโทนสีชมพูนะครับเป็นโทนสีชมพูนะครับ สวยงามสวยงามสวยงามมากนะฮะ เปิดทุกวันนะครับสวนเภทานี่เปิดทุกวันนะครับ เข้าชมฟรีไม่มีค่าบริการนะฮะ แต่วันธรรมดานี่ก็อาจจะคนน้อยหน่อยแต่เสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะนะครับเห็นเขาบอกนะครับ วันที่ผมมานี่นะฮะก็คือ เผอิญวันนี้ร้านอาหารและก็ร้านกาแฟเขาหยุดนะครับ เขาจะเปิดพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะฮะ มีให้ชมนะครับตามเพจของ สวนเขานะครับเขาบอกว่า จนถึงวันที่สิบสี่นะครับสิบสี่สิงหาคมนี้นะครับ มาเที่ยวชมได้นะครับ ดอกกระเจียวที่ฉะเชิงเทรานะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่สิบสี่สิงหาคมนะครับ นี่สิฝั่งนี้ฝั่งนี้ดูสวยนะครับ ครับ มีดอกขาวนะครับดอกขาวแซมด้วยดอกสีชมพูนะครับ สวนเภทานะครับอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับ เป็นสวนที่เขาปลูกดอกกระเจียวนะครับไม่คือ ไม่ต้องไปไกลถึงจังหวัดอื่นนะครับที่ฉะเชิงเทราก็มีให้ดูนะครับเป็นดอกกระเจียวที่ ที่สวนเภทาแห่งนี้นะครับ ก็ค่อนข้างสวยนะครับ สวยงามครับสวยงามสวยสวยสวยงามมากนะฮะเนี่ย นู่นนะครับไปทางโน้นยิ่ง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 หนานะครับยิ่งหนาแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นโทนออกสี สีชมพูนะครับมีสีขาวสีชมพูครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับชื่นชอบความสวยงามของธรรมชาตินะครับ ดอกกระเจียวนะครับซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ดอกกระเจียวกำลังบาน ก็ถ้าพูดถึง ทุ่งดอกกระเจียวนี่เราจะนึกถึงทางชัยภูมินะครับไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ ไทรทองอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับที่ฉะเชิงเทรานะครับฉะเชิงเทราก็มี เอ่อมีดอกกระเจียวให้ชมนะครับนี่ฮะ ตัวนี้เป็นสวนนะครับสวนที่เขาปลูกขึ้นมานะครับเป็นสวนเภทานะครับอยู่ที่ตำบลลาดกระทิง อำเภอสนามไชยเขตนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้นะครับนี่ครับก็มีดอกกระเจียวให้ชมนะครับสวยๆงามๆนะครับ ย้ำนะครับวันนี้ถึง สิบสี่ สิงหาคมนะครับซึ่งเป็นวันสุดท้ายในเพจของทาง สวนเพทาเขานะครับว่า เขาจะให้ชมจนถึงวันที่สิบสี่สิงหานะครับ ก็คือถ้าผม จำไม่ผิดนี่รู้สึกงานวันแม่นี่เขาจะมีมีงานด้วยนะครับ ถ้าใครมีโอกาสเข้ามามาเที่ยวชมได้นะครับในงานวันแม่นะครับสิบสองสิงหานะครับ นี่ครับ ทุ่งดอกกระเจียวนะครับใครที่มีโอกาสมาเที่ยวนะครับก็ มาได้เลยนะครับก็อยู่ที่ตำบลลานกระทิงนะครับอำเภอสนามไชยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับไม่ไกลจากกรุงเทพนะฮะ ก็เยอะมากนะครับดูนะมองไปไกลๆรถจะเห็นอยู่นะครับ มีทั้งสีขาวสีชมพูนะครับ ก็เขาจะมีให้ชมจนถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้นะครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วัน
Gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie
สวนเพทานะครับสวนเพทาที่ตำบลลาดกระทิงอำเภอสนามไซเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็เป็น สวนที่เขา ปลูกดอกกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียวค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ก็ไม่ต้องไปไกลนะครับสำหรับใครที่อยากจะเที่ยวชมดอกกระเจียวนะครับนี่ฮะด้านหลังผมนี่ฮะ มีทั้งโซนที่เป็นสีขาวสีชมพูนะครับโดยเฉพาะโดยเฉพาะส่วนฝั่งนี้นะครับส่วนฝั่งนี้ก็ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ย ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับเดินทางจากกรุงเทพมานี่ไม่ถึงร้อยโลนะครับใช้เวลาไม่นานมากนะฮะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับสำหรับ นักท่องเที่ยวนะครับ วันเอ่อวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ไม่รู้จะไปไหนนะครับก็นี่เลยนะครับทุ่งดอกกระเจียวที่สวนเพทานะครับ ตามเพจของทาง สวนเขานะครับเขาบอกว่าจะให้เที่ยวชมจนถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะครับ รู้สึกวันที่ สิบสอง วันแม่นี้เขาจะมีงานด้วยนะครับในที่นี่นะครับแต่ดอกกระเจียวนี้เขาจะให้ชมแค่ สิบสี่ สิงหาคมนะครับก็มากันได้นะครับ เหลือเวลาอีกไม่กี่วัน ขอบคุณครับ
Never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like